สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านยูโรสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้สีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อ่า ก็จะเป็น Adidas VL Court นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้สีใหม่นะครับ สีครีมนะครับ ครีมน้ำตาลนะ ตัวนี้เป็นกล่องสีดำนะครับ ถ้าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นกล่องสีออกขาวๆเทาๆนะ อ่า วัสดุนะครับจะเป็นหัว อ่า หัวจะเป็นหนังกลับนะครับ สวยเลยตัวนี้ แล้วก็ตรงกลางนะครับจะเป็นหนังนะครับ Adidas หนังนิ่มนะ ผมชอบนะ หนังมันนิ่มๆนะ ไม่ มันจะไม่แข็ง อ่า ใส่สบายด้วยนะครับ ข้างหลังเป็นหนังกลับเหมือนกันนะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ ตัวนี้จะเป็นพื้นแกมนะครับ พื้นออกสีน้ำตาลอ่อนนะครับ อ่า ก็ตัวนี้นวม นวมจะเป็นหนังข้างในนะครับ ก็สนใจทักมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ของใหม่ล่าสุด สามสิบห้า อ่า สามสิบห้า ถึง สี่สิบเจ็ด นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นโลโก้นะครับ ตัวเป็นโลโก้ทองนะครับ <coughs> ก็สนใจทักมานะครับ หรือไม่ก็ดูแบบได้ที่ ไลน์ นะครับ แอท เค อาร์ เอ็น นะครับ ก็สั่งซื้อกับที่แอดมินได้เลยนะครับ Facebook ก็เหมือนกันชื่อเดียวกับ YouTube นะ กอง Converse Vans นะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ อ่า ก็ส่งทุกวันเลยนะครับ ตัวนี้ผมขายราคาป้ายนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะ อ่า ยังไงผมฝากด้วยนะครับ ร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ